ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอหน้าเจอตากันเลยไปแล้วนะเนี่ย
เที่ยวไปเที่ยวบ่อยเราเขาไปเที่ยวบ่อย
เออไปเที่ยวบ่อยเป็นนักท่องเที่ยวแล้วหนึ่ง
ใช่ครับ
ไอช็อต
ก็ช่วงนี้แบบว่าเก็บตังค์มาแล้วเราก็อยากไป
ใช้เงิน
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวบ้างอะไรอย่างนี้
เออ
เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นก็จะมีแบบถ่ายทั้งหนังซีรีส์แล้วก็รวมถึงตัวร้านกาแฟด้วยที่เราแบบทำงานติดต่อกันมายาวๆจริงๆก็ไม่ถือว่า
มีช่วงเวลาได้ relax สักทีเนาะ
relax ขนาดนั้นพี่เพราะว่าไปเราก็ไปถ่าย YouTube ด้วย
อ่าฮะก็
อ๋อทำงานด้วย
อะไรอย่างงี้
ยังทำงานอยู่
ก็ยังทำงานอยู่ แต่ก็ยังได้เที่ยวด้วยครับ
เออ เออ
เป็นไงบ้างกับการทำงานไปเที่ยวไปมันอาจจะไม่แตกต่างจากการไปเที่ยวปกติที่เราต้องทำอย่างนี้
ผมว่ามันก็แตกต่างนะหมายถึงว่าเวลาเราพอเราเที่ยวอย่างเดียวคือเราไม่ต้องสนใจว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยแต่ว่าพอเราต้องมีงานที่เราต้องเอาไปทำด้วยบางทีเราก็จะนั่งพะวงว่าเอ้ย เฮ้ยตรงนี้ดีอะอยากถ่ายไว้อยากถ่ายเก็บไว้อะไรประมาณเนี้ยครับแต่ก็สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าเหมือนกันเพราะว่าเราได้ทั้งงานแล้วก็ได้ทั้งเที่ยวไปในตัวเดียว
คิดว่าคุ้มอยู่ไม่ได้คิดว่าเอ้ยเราจะได้แบบไม่ต้องสมองไม่ต้องคิดอะไรนี่มันยังต้องใช้สมองเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
พร้อมกัน เออก็คือจริงๆรายการ YouTube ผมอะมันไม่ค่อยมีสาระมากไงมันก็เลยแบบ
ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อย
ไม่ต้องเครียดมากใช่
แต่เน้นหวานไง
เน้นหวานไงเน้นหวานไง
โอ้ยไม่หวานเลย
หรอ
ไม่จริง
ไม่หวานไม่หวาน
เออ
จริง
ดูเองหรือเปล่า
ดูไหม
ๆดูผมเป็นคนแบบเช็คเทปตลอดกับพิมพ์อะไรสองคน
อ๋อ
แต่คนดูเวลาคนทางบ้านเขาดูเขารู้สึกว่า feel เธอนั่นคือหวานกันมากไงเออ
หรอผมว่า น้อยครับไม่
ที่บอกว่าไม่หวานนี่ตัดออกตัดซีนหวานออกเองหรือเปล่า
ก็ไม่นะก็เป็นปกติเอาตัดออกตัดไปดูเอง
ตัดทิ้งอ่ะ เออเออ
ไม่ก็เป็นประมาณอย่างนั้นในคลิปครับผมใช่
อ่า เออแต่ทุกวันนี้ก็แบบ โมทั้งเยอะมากเนาะทางร้านกาแฟทั้ง
ใช่ ครับก็หนังก็กำลังจะเข้าด้วยแล้วก็ซีรีส์ก็เข้าพร้อมกับหนังอีกรวมถึงร้านกาแฟก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานอะไรเงี้ย
ใช่
เออร้านกาแฟเป็นไงบ้างเปิดมาธุรกิจอันนี้
ก็ถือว่าผลตอบรับดีเลยครับพี่ เพราะว่าเราก็ตั้งใจที่จะทำให้มันออกมาเป็นสถานที่ที่คนเวลาเดินทางมาจากต่างจังหวัดได้เข้ามา
อืม
relax แล้วก็ได้เข้ามาลองรสชาติกาแฟของเรารวมถึงบรรยากาศในร้านอะไรเงี้ยก็ทุกอย่างมันก็ feedback ออกมาดีตามที่เราต้องการ
กี่เดือนแล้วนะ
เปิดเมษาครับตอนนี้
อ่า
ก็
น่าจะ 5-6 เดือน
5 6 เดือน6 เดือน
รู้สึกว่าคุ้มทุนไหมแบงค์การลงทุนที่ลงไปเราลงไปเยอะมากนะ
เพราะเราลงเยอะมาก
ถ้าเกิดว่าตามที่ตั้งใจไว้น่าจะ3-4 ปีอะไรเงี้ยครับในการคืนทุนเพราะว่าเราวางไว้แล้วว่าถ้าเกิดรายได้ประมาณนี้มันจะอยู่ที่ประมาณนี้3-4 ปี
ไตรมาสสองแล้วเนาะ
ครับ
เข้าไตรมาสสองแล้วเนาะ
ใช่เข้าใจมาสองแล้ว
แต่
เออ
ต้องมารอลุ้นกัน
พอทำธุรกิจอะมันต้องมีกลยุทธ์มีโน่นนี่มากมายเรื่องอะไรที่ต้องคิดมาทำโปรโมชั่นอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเออเราจัดการยังไงแบงค์
ก็ จริงๆก็มีครับก็คือจะมีตามเทศกาลแต่ว่าผมโชคดีที่มีน้องสาวที่คอยเป็น manager ให้ที่ร้านด้วยอะไรเงี้ยก็เขาก็จะมี input เกี่ยวกับเรื่องของการออกไอเดียว่าเราควรที่จะดึงดูดลูกค้ายังไงหรือว่าทำโปรโมชั่นแบบไหนดีอะไรเงี้ยครับ
แต่เห็นเราก็แบบถ้าเกิดว่างก็คือไปอยู่ที่ร้านตลอด
เออ
ใช่ก็แบบเหมือนวันก่อนก็เพิ่งกลับร้านมาเอ้ยกลับร้านไปแล้วก็กลับมาแบบไปกลับอะไรเงี้ยครับคือถ้าเกิดมีเวลาช่วงไหนก็อยากจะกลับไปดูเพราะว่ามันมีแบบทั้งพนักงานที่เราต้องไปดูด้วยทั้งเรื่องของรสชาติกาแฟที่เราต้องไปคอยคุมอยู่ตลอดด้วย
ยังลงมือเป็นบาริสต้าเหมือนเดิม
ไม่เหนื่อยเหรอ
ครับ
เวลาอยู่ที่ร้านจะเป็นบาริสต้าเหมือนเดิมไหม
เป็นบาริสต้าเหมือนเดิมครับก็ทำกาแฟเวลามีลูกค้ามาแล้วก็ทำเสิร์ฟให้
ไปไปกลับกลับไม่เหนื่อยเนาะ
มัน
มันต้อง
เหนื่อย
เหนื่อย
แจ้งล่วงหน้าไหมคะว่าวันนี้เราจะเข้าร้าน
เออ
วันนี้ไปนะ
นะวันนี้ไปนะ
เออ
คือมันไม่ตายตัวครับเราไม่สามารถที่จะแจ้งได้ว่าอย่างเช่นสมมติ วันก่อนว่างหนึ่งวันอะไรเงี้ยเราก็แบบรีบบินไปเพราะว่ามันมีการ collab กันระหว่าง product เราก็แบบไปดูแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปวันไหนบ้าง
บางทีลูกค้าจะรอชิมฝีมือแบงค์ไงอะไร
ใช่ก็ดีครับเขาจะได้มาหลายๆวัน
เออ เต็ม10ฝีมือบาริสต้าของเราเท่าไหร่
<laughs> ก็7-8อะไรเงี้ยนะครับก็พอ้ได้อยู่
โอ โอ้ยก็ถือว่าสูงนะ
แต่ไม่รู้คนอื่นชอบหรือเปล่านะแต่ว่าเราชอบเอง
เอาเหรอ
ชอบเรา
เออเออ
<laughs> ครับ
แต่พี่ผาได้ชิมต้อง มีคอมเมนต์มาไหม
มีครับเขาไม่กินกาแฟ
อ้าว
อ้าว
ก็เลยแบบเออ
เออ
เป็นน้ำอย่างอื่นแทน
อ่
ตอนนั้น
ใช่
า
เหมือน
ที่ร้านเป็นแหล่งของบาริสต้าหน่อย
ที่ร้านรวมบาริสต้าหล่อ
อ๋อ
เออ
ก็ ดูดีครับเพราะว่าแต่ละคนเราก็คัดมาด้วยตัวเอง
เออ โอ้
อ้าว
คือจริงๆแล้วเราแบบเราเลือกคนจากการที่เขามี passion ในการทำงานมากกว่าแล้วเรารู้สึกว่าน้องๆบาริสต้าที่มีตอนเนี้ยก็คือเขาแบบตั้งใจที่อยากจะทำให้ร้านเราออกมาดีแล้วก็ทำให้เครื่องดื่มที่เราคิดค้นมาเนี่ย
อ่า
develop ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
หน้าตาฝีมืออันไหนมาก่อนสำหรับบาริสต้าร้านเรา
ฝีมือสิครับ
เออ
นะเพราะว่าถ้าเกิดแบบตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ออกมาเอง
แล้วเราแบบมีแผนถ้าเกิดว่าสมมติว่าตอนเนี้ยธุรกิจเราไปได้ดี
ครับ
เรามีแผนว่าเฮ้ยอยากจะไปที่จังหวัดอื่นอะไรอย่างนี้ไหมคะ
จริงๆมีครับแต่ว่าอยากวางแผนเรื่องของการทำแบบพวกโรงคั่วก่อนเพื่อที่เราจะสามารถผลิตเมล็ดกาแฟของตัวเองได้ซึ่งพอเราแบบว่ามีซอสตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถขยายสาขาไปตามจังหวัดได้หลายๆจังหวัดอะไรเงี้ยครับโดยที่เราแบบ
มีทริปไหมอะไร
ใช้โมเดลเดียวกันอะไรประมาณนี้
แต่ก็ต้องศึกษาก่อน
ใช่ใช่อีกเยอะเลยครับ
ให้เราเต็ม
แล้วอย่างเร็วๆนี้จะมีทริปไหมคะเดือนหน้าวันเกิดแล้ว
อ่าเดือนหน้าวันเกิดแล้ว
อ๋อวันเกิดผมแล้วเหรอครับ
มี plan ยังกับวันเกิดปีอ๋อคือลืมวันเกิดตัวเองแล้วเหรอแบงค์
ลืมไปหมดเลย ใช่
กา
ยังไม่มี plan อะไรเลยครับเพราะว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราก็แบบทำงานทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่าจะไปไหนหรือว่าจะทำอะไร
อยากจะให้ของขวัญตัวเองไหมคะแบบเอ้ยเหนื่อยมาทั้งปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ของขวัญครับยังไม่ได้คิดเลยครับว่าจะเป็นอะไรดีแต่ก็อยากให้อยากซื้ออะไรสักอย่างหรือว่าอยากจะวางแผนไปต่างประเทศสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็มี plan อยู่ว่าเอาไปช่วง
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ยังไง
โอเคนะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
insert ไหม insert ปะครับ
ถ่ายรูปก่อนลูก โอเคนะแบงค์ถ่ายรูปก่อน